เราพาเบบีออกมานอกสถานที่ค่ะ
อย่าเพิ่งเหม่อสิลูก
เหม่อไปเลย
ไปช็อปกับลูกไป
ได้แค่เข็นเนาะ
ชอบพี่กระตุยตัวนี้เหรอ
ไม่ได้อุ้มหรอก
อะไรนะ
เปล่าเปล่า ยี่ห้อเนี้ยคือเด็กชอบไม่รู้ว่าเพราะอะไรแม่เลือกพ่อเลือกแต่ยังแงบไม่ได้นะคะคุณแม่ยังไม่ได้ซัก
เออนั่นแน่นี่
อันแน่
แน่นี่แน่
เขาเริ่มนั่งได้แล้วนะคะเนี่ยเขาจะนั่ง
นางแบบสาวเอาเดี๋ยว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 
ว้า
ทำให้น้องนอนหลับสบาย แล้วก็
สนุกจัดเลย
ก็คือเป็นตัวเดียวจบเลย เปิดนะคะถึง4 ขวบได้เลยค่ะ
กลับมาหาลูกเร็วที่สุด
มี มอนิเตอร์สามีไหมคะกล้องมอนิเตอร์สามี
ยังไม่มี
ยังไม่
แค่ส่งรูปลูกมาก็รีบกลับหัวหดก้นขวิดแล้ววิ่งกระจุยกระจายแล้ว
ไม่มีอะ baby
โอเคค่ะน่ากลัวมากเหมียวหมี่โดนทั้งคู่เนี่ย
MawinWadeeBaby EP นี้นะคะเราพาเบบีออกมานอกสถานที่ค่ะและตอนนี้เราอยู่ที
The Little Store นะฮะที่นี่คือแหล่งรวมสวรรค์ของเบบีนั่นเอง
่ ใช่แล้วค่ะจาก EP ก่อนเนาะที่เราเปิดห้องเบบีอ่ะแล้วก็ให้ดูว่าเลยในห้องเบบีเรามีอะไรบ้างหลายๆคนก็ถามเข้ามาเยอะมากเลยว่าแต่ละอย่างอ่ะเราเอามาจากที่ไหน
ครับ ไม่ว่าจะเป็นเตียงเอยที่นอนเอยอะไรเอยพวกนี้ต่างๆครับ
และ ใช่และเพื่อไม่ให้ผิดร้านเราก็เลยพามาที่ร้านซะเลย
ถูกต้อง
นะคะ
บอกเลยคำนี้นะฮะไม่เกินจริงคือสวรรค์ของเบบีจริงๆไปดูข้างในดีกว่าครับ
ของแม่ด้วย
ของปะปีด้วยใช่ไหมเพราะว่าอาหารก็อร่อย
ใช่
<laughs> ที่เนี่ย
มี decaf coffee
ถูกกาแฟดีแล้วอาหารดีมากไปลุยครับไป
อร่อย แต่นี่เราพูดถึงรถเข็นกับรถเข็นอันเนี้ย
รถเข็นอันนี้
ของบักกะบูนะคะ
ใช่ Butterfly 2 นะฮะ
Butterfly 2
อันนี้จะบอกว่า พกพาง่ายเหมาะการเดินทางมากๆน้ำหนักเบาและพับเก็บง่าย
ก็คืออันนี้มันน้ำหนักเบาก็คือไม่ต้องโหลดใต้ท้องเครื่องบินนะสามารถเอาขึ้นเครื่องได้เลยมันเบาขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ไหมคะ
แต่หนูยังขึ้นเครื่องไม่ได้ค่ะคุณแม่เตรียมไว้ก่อน
เตรียมไว้ก่อนเนาะ
ความแม่ เหม่อแล้วหนึ่ง
อย่าเพิ่งเหม่อสิลูก
เหม่อไปเลย
ไปช็อปกับลูกไป
เธอจะช็อปเพิ่มเหรอ
แน่นอน อะไรนะ
แม่ได้แต่ ได้แค่เข็นเนาะ
ชอบพี่กระตุยตัวนี้เหรอ
ไม่ได้อุ้มหรอก
ชอบกระตุยตัวนี้เหรอ
เดี๋ยวดูซิว่าคลิปเนี้ยจะได้อุ้มไหมเดี๋ยวดูแม่ได้อุ้มไหม
อะไรนะ
เปล่าเปล่า
แม่อุ้มไหม
เนี่ย
มาแม่อุ้มมาหนัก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 แม่อุ้มมาผัดกันบ้างมา
อันนั้น
ให้แม่อุ้มหน่อยให้คุณแม่เขาอุ้ม
แม่ได้อุ้มค่ะ
โอเค คุณแม่ได้อุ้มแล้วนะคะจัดหมวกให้ดีอ่ะไปไหนกันดีไป
เอ้ย เดี๋ยวอันดับแรกที่คนถามมาเยอะมากที่สุดเลยก็คือเตียงนอนของเบบีแล้วพาดูเตียงนอนก่อนเลยไหมเพราะว่าพ่อแม่ที่แบบใกล้คลอดเนาะสิ่งที่ต้องหาเลยก็คือเตียงนอนสำคัญมากลูกจะอยู่บนเตียงนอนเยอะมากในช่วง1-2
ครับ ไปดูเตียงนอนก่อนดีกว่า เตียงนอน
เดือนแรกนี่คือ กินนอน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 ถึง
ถูกต้อง
3-4 เดือนด้วยเหอะ
แล้วทุกวันนี้มันมีก็ยังหลับอยู่บนเตียงสบายใจทุกค่ำคืน
ใช
ไปดูเตียง่ครับไป
ไปดูกันค่ะไปค่ะ
ขึ้นรถเข็นเหรอเอามาขึ้นรถเข็นขึ้นรถเข็นนั่งรถเข็นกันดีกว่าค่ะดาราสาว
ระหว่างรอเบบีขึ้นรถเข็นคุณแม่ช็อปตุ๊กตาทุกคนอันนี้คือสิ่งที่เด็กต้องมีอุ้ยตัวนี้เรายังไม่มี
อ่ะไป นี่
ตัวนี้เรายังไม่มียี่ห้อเนี้ยคือเด็กชอบไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่มันน่ารักมาก แล้วมันก็หายาก ตัวที่หายากที่สุดมีอยู่ที่บ้านเรา
โอ้โห
เธอ
จ๋าอุ้ยน่ารัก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 มาก
น่ารัก เรามียี่ห้อนี้อยู่ที่บ้านประมาณ10ตัวแล้ว
ใช่
นี่เป็นตัวที่11หรอ
โอ้ยชอบจังเลยอ่ะเดี๋ยวต้องมี
Jelly Cat นะคะใครหาไม่ได้มาที่ The Little Store มี
ตัวนี้ต้องมีด้วยนะเอา
ฮะ
ตัวนี้จะเอา
แม่เลือกพ่อเลือก
ฮาโลวีนที่รักต้องมี ต้องมี เนี่ยดูสิ
ทำไมเด็กถึงชอบตุ๊กตายี่ห้อนี้คือชอบมากเหมียวหมี่ชอบมากบนเตียงก็คือ
ไม่เขาบอกว่าวัสดุของเขามันดีมากมันเป็นอะไรที่แบบว่าออกแบบมาสำหรับการให้เด็กเล่นเลย
อุ้ยฉันตัวนี้ไม่เอาตัวนี้
เออเอาตัวนี้เอาหมีนี่แหละ
ยิงสองตัวนี้ยังไม่มี
เออเดี๋ยวซื้อเลย
แต่จะบอกว่าหมดเร็วนะ
สวรรค์จริงๆอ่ะไปดูต่อมีอะไรบ้างถือไปเลย
เอา
เพื่อเหมียวหมี่ซื้อได้ทุกอย่าง ไปรถเข็นมาใส่เลย
รถเข็นดีกว่า
ช็อปไว้ เช็ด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  เหมือนอยากให้ส่วนตัวไม่รู้เนาะ
ชอบอ่ะ
จีซูแบ็คพิงเข้าไปติดกระเป๋าเขาด้วยนะอันเนี้ย
เอาจริงเหรอ
เออโอ้โห นั่นใครน่ะ
นี่อันนี้คือเตียงรุ่นเดียวกับที่บ้านเราเลยลีแอนเดอัร์
สวัสดีคร บ
อันนี้เป็น Leander จากเดนมาร์กนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นเตียงรุ่น signature ของเราเลยค่ะ ก็จะออกแบบมาโดดเด่นในเรื่องรูปทรงโค้งทั้งชิ้นค่ะ
อืม
จะเป็นรุ่นคลาสสิก ซึ่งสามารถปรับระดับได้เยอะเลยค่ะและสามารถใช้ได้จนน้อง9ขวบ10ขวบด้วย
ครับ อ่า
ใช้ถึง10ขวบคุ้มมากเดี๋ยววันนี้เราจะปรับให้ดู
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นน่ะเคยลงไปแล้วครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
ค่ะ
คนก็ถามมาเยอะมากว่ามันปรับยังไงเดี๋ยววันนี้เราปรับให้ดูเลยดีไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
step แรกเนี่ยนอนได้ถึงอายุเท่าไหร่
ค่ะ ใช่ยืด คือถ้าเตียงเวอร์ชันเนี้ยค่ะ จะได้ถึง5ขวบค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเตียงยืดแล้วอ่ะจะได้ถึง9ขวบ10ขวบเลย
นอนได้ถึง 5 ขวบ โอเค
อืม
ใช่ ซึ่งเวอร์ชันแรกอ่ะจะเป็นระดับบนอยู่ค่ะ เพื่อให้คุณแม่วางน้องได้ง่ายๆ ไม่
ใช่
อ่า
ต้องปวด
เพราะ
ใช่
หลัง
เราจะต้องแบบ
ใช่
ค่ะ
อุ้มขึ้นอุ้มลงอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ
มันจะต้องระดับนี้แหละกำลังดี
แล้วพอน้องเริ่มยืนเริ่มเกาะอะค่ะ ก็คือปรับเป็นระดับล่างค่ะ น้องก็จะแบบไม่ตกออกมาจากเตียง
อืม
ใช่ แล้วพอโตขึ้นมาอีก step สามารถถอดรั้วฝั่งหนึ่งออกได้ น้องก็จะปีนเข้าออกได้ด้วยตัวเองค่ะ เป็นการฝึกการเข้าเตียงเอง แรกเริ่มค่ะ ใช่ แล้วก็พอหลังจากนั้นสามารถถอดรั้วทั้งสองฝั่งออก ถอดท่อนส่วนบนออกเพื่อเป็นมินิโซฟา
เป็นโซฟา
ใช่ค่ะ ก็รับน้ำหนักได้100 กิโลเลยทีเดียว
โอ้โห
ก็จะเป็นมินิโซฟาสำหรับน้อง พอหลังจากนั้นน้องโตไปอีกสามารถเปลี่ยนท่อนกลางอะค่ะ
อืม
ให้เตียงยืดออกไปได้อีก ก็คือน้องก็จะอยู่ได้จะยาว 150 เซนค่ะ น้องก็จะใช้ได้จน9ขวบ10ขวบ ซึ่งจะเป็นสามารถเป็นได้ทั้งโซฟาได้ด้วย มีรั้วกั้นได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ที่จะมาเสริมให้เป็นโซฟา ค่ะใช่
โอเค
โอ้โหฟังก์ชันครบถ้วนมาก
งั้นเดี๋ยว เราทำให้ดูเลยได้ไหมตรงนี้เลยได้ไหม
ได้ค่ะได้
โอเค แล้วถอดมันก็ไม่ได้ยากนะ ก็คือแค่หมุนหมุนเองทำที่บ้านได้เลย เนี่ย ง่าย ถอดมาแล้วก็เอาไปต่อชั้นล่าง
ง่ายจริงเพราะว่าเคยเราแอบทำที่บ้านเองแล้วปรับดูเป็นยังไงง่ายมาก
แต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้จริงๆอะค่ะสามารถติดต่อเราให้เข้าไปช่วยปรับให้ได้
อ่า
จะมี
เยี่ยมเลย
แล้วบริการอันนี้คือตลอดเลย
จริงๆอะค่ะจะมีค่าใช้จ่ายคือถ้าครั้งแรกอาจจะฟรีค่ะแต่ว่าส่วนครั้งถัดไปอาจจะแบบมีค่าใช้จ่ายในการเข้า
โอ้ยแต่ทำไปทำให้ดูครั้งหนึ่งก็ทำได้แล้ว เพราะจริงๆมันง่ายมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ้ยมันใหญ่เลยอดีตดีดดีดอดีตดีดดีดเก็บไว้ก่อน
อะไรคะ
คึกคักใหญ่เลยค่ะ
อะไรคะ
คึกคักคึกคักใหญ่เลยค่ะ
เตียงเหมือนที่บ้านใช่ป่ะ
ใช่ป่ะที่หนูนอนทุกคืนนะ
เลยอยากจะนอนแล้วค่ะ
ที่นอนทุกคืนก็เตียงนี่แหละค่ะ
นี่อันนี้เขาก็ประกอบเสร็จแล้วเนาะ
ใช่ปรับระดับลงมาแล้ว
ปรับระดับลงมาแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้
อืม
เผื่อตอนช่วงที่น้องย
น้องเริ่มยืนืได้ใช่
น
ค่ะใช่เริ่มเกาะได้คือเตียงรูปทรงโค้งอาจจะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันจะปลอดภัยต่อน้องด้วยเหมือนกันค่ะ
ไหมฮะ ใช่
ไม่มีมุม
ใช่
ใช่แล้วจะทำให้น้องรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นด้วยในความแบบเป็นเชฟทรง
อ่า
โค้งมันดูละมุนนะเนาะ
ใช่ ใช่และอันเนี้ยโดดเด่นอีกเรื่องหนึ่งคือในเรื่องของเบาะค่ะเบาะเราจะเป็น 3D Cold Foam ซึ่งจะมีส่วนผสมของใยเทนเซลอยู่ด้วยในตัวปลอกทำให้น้องเวลานอนอาจจะไม่อับชื้นไม่อะไรเลย
ใช่สบาย รู้สึกสบายทำให้หลับสนิทได้
ใช่ ใช่
สบา
นานพูด
ใช่
ย
เลย
แล้วก็มีความแบบยืดหยุ่นสูงทำให้น้องนอนหลับสบายแล้วก็
สนุกจัดเลย อ่ะต่อครับต่อได้เลยครับ
ค่ะ
เนี่ยหลับมาสบายไง ก็เลยล่าเริงเลยค่ะ
ค่ะเตียงเนี้ยค่ะจริงๆแล้วอะมีสองสีนะคะจะมีสีไม้แล้วก็จะมีสีขาวด้วย
ใช่ที่บ้านสีขาว
ที่บ้านเราสีขาว ที่บ้านเราสีขาวพูดพร้อมกันเลย
อันนี้ก็คืออีกสเต็ปหนึ่ง
อีก step หนึ่งค่ะตอนน้องเริ่มยืนเกาะแล้วค่ะเราจะมี
อันนี้ได้ถึงสูงกี่เซนคะ เด็กสูงกี่เซนประมาณ
โอ้โหนี่คึกคักใหญ่เลยอ่ะ คึกคักใหญ่เลยอ่ะ
ก่อนมานี่ก็นอนบนเตียงรีแอนเดอร์มาค่ะ ก็จะหลับสนิทน้ำลายย้อยแบบนี้ละค่ะ
95เซน
95 เซน
95 เซน
โหของเหมียวหมี่ก็เพิ่ง3ไอ้60เซนนิดๆเอง
อีกได้อีกนานแสนนาน
อีกนานอีกนาน
ด้วยความที่เป็นเตียงจากฝั่งยุโรปอะค่ะก็คือจากเดนมาร์กเพราะฉะนั้นส่วนสูงก็อาจจะแบบสูงกว่าเด็กไทยหน่อย
อืม อืม
อ๋อก็ยิ่งใช้ได้นานใหญ่เลยอันนี้พอเป็นเตียงอีกระดับหนึ่งแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้น ใช่
เดี๋ยวเราจะถอดเป็นโซฟาให้ดู
ค่ะใช่จะเป็นมินิโซฟา
อ่ะ
โอเค
มา
ก็อยู่คู่กับลูกเราจนโตเลยนะเนี่ย
ถูกต้อง
ทดสอบก่อนว่าตัวนี้ผ่านไหม
อืม
จับมือมา อันนี้ไง เห็นไหม
นี่ถ้าผ่านนี่
อันนี้
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยแปลว่า
อันนี้ ผ่าน
ผ่านค่ะชอบค่ะ
แต่ยังแงบไม่ได้นะคะ คุณแม่ยังไม่ได้ซัก
เออนั่นแน่นี่
อันแน่
แน่นี่แน่อย่างเงี้ยผ่านแน่นอนอีกตัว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 
ไอ้ตัวผ่านไหมนะ
ได้ไหม
ผ่านไหมนะ
คุณหมีแมงมุมเนี่ยผ่านไหม
หน้าตาดูหวาดกลัวนิดนึง
ผ่านไหม
มันดูแปลกใช่ไหมลูก
จะรับไปพิจารณาหรือเปล่า
เอายังไงคะ
เอาไงคะ
น่าดูกลัวจริงๆเธอดูเธอเดินไปไม่เห็นน่าดูแบบทำไมอะเบบีมันตัวใหญ่ไป
น่าดูระแวง
น่าดูระแวงอะ หมีไม่ควรมีตรงนี้เหรอคะลูก
เขาเป็นแมงมุมลูก
ได้ไหมคะอ่ะเริ่มได้
เริ่มละเขาเริ่มคุ้นเขาเริ่มคุ้นเอามัมมี่ไหมมัมมี่ไหม
อ่ะให้ไปดูเองดีกว่าให้ไปดูเอง
ไปดูซิตัวไหนมาดูซิ มาดู Jellycat กันว่าหนูชอบตัวไหนลูก ไหนชอบตัวไหนคะให้เลือกเองเลยเอาตัวไหนตัวไหนตัวไหน ไหมตัวไหนตัวไหนตัวสีแดงไหม จะคว้าตัวไหนขึ้นมานะเอาหยิบอะไรมาเนี่ยหยิบอะไรมาหยิบตัวไหนมาเนี่ยเอาจะหลุดแล้วลูกเอาตัวไหนเอาตัวไหนคะ
อ๋อ ไหนหนูเลือกสิคะ
คุณแม่หยิบส่งให้ลูกหน่อยว่าลูกเอาตัวไหนหลากหลายเหลือเกิน นี่มันนี่ไงกระรอกบินไงเอาไหม
เอาไหมคะอ่ะลองจับสองมือ
เอาไหม
ไม่เอาไม่ผ่านตัวนี้ไม่ได้ไม่ผ่าน
ไม่เอา ไม่ผ่านไม่ผ่าน
อันนี้ล่ะคะ
อันน
อันนี้ล่ะคะ
ี้ เอาไหม
เอาไหมคะ
เอาไหมคะ
อ่ะดูก่อนเลือกเนี่ยตัวสีแดงที่คุณแม่เลือกอะถูกแล้ว
เอาไหม เดี๋ยวดูมัมมี่มัมมี่มัมมี่ไม่แน่มัมมี่
ไหนมัมมี่ไหน
มัมมี่นี่ไง เร็วเร็วเร็วเอาโชว์กล้องโชว์กล้องดูมัมมี่ดูมัมมี่เหมียวหมี่
คุณพ่อยังยืนยัน
ใหญ่พ่อเสียใหญ่พ่อเสียใหญ่พ่อเสียคว้ามาคว้ามาเอามัมมี่มาเอามัมมี่มา
เหม่อไปนู่นเลยอ่ะเหม่อไปนู่นเลยอ่ะ
เอามัมมี่มาเอามัมมี่ไหม ไม่เอาไม่เอาไม่แตะไม่เอาเลย
ไม่แตะไม่แตะ เห็นไหมตัวสีแดงฉันพูดเลยถูกแล้วตัวสีแดงค่ะ
ไม่เอาเลยเหรอเรียบร้อยค่ะจบข่าวค่ะ
ไปดูเขาถอดเตียงต่อ
อ่ะไปดูถอดดีกว่าป่ะ
นี่เรียบร้อยแล้ว
เนี่ยเปิดออกมาแล้วเปิดฝาหน้าออกมา
พอเปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันที่น้องสามารถปีนเข้าออกได้ด้วยตัวเองค่ะ
ตอนนั้นก็จะอายุเท่าไหร่คะ
อยู่ที่ว่าน้องเริ่มยืนประมาณแบบ
พอเริ่มยืนพอเบบีเริ่มยืนเขาก็สามารถใช้อย่างนี้ได้
ใช่ ใช่เพราะน้องแต่ละคนจะโตเร็วไหม
ไม่เท่ากันเนาะ
ถ้าถอดเป็นโซฟาก็ง่ายๆเลยทุกคนก็คือเอาตรงนี้ออก
ใช่ค่ะ
เอาตรงนี้ออก
ถอดครึ่งบนออกค่ะ
ถอดครึ่งบนออกทั้งหมด
ใช่แล้วก็ถอด
มันก็จะเหลือเป็น
อ๋อ
รั้วด้าน
โซฟาตรงนี้นั่งได้เอาคุณพ่ออ๋อทำไมคุณพ่อไม่รู้หรอ
อ๋อ ฉันไม่ได้คิดตามไงก็คิดตามอ๋อเห็นภาพไง
ก็คือถอดชิ้นนี้ออกชิ้นนี้ออก
แล้วก็รั้วด้านหลัง
แล้วก็ด้านหลังออกก็จะกลายเป็นโซฟานั่งได้เลย
นั่งได้เลยนะคะ
ไม่นั่งทำกันนั่งทำกันบ้าน
นั่งได้เลยนะคะ
ทำกันบ้านซึ่งผู้สอนคือ
คุณแม่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่มีทางเป็นพ่อแน่นอนค่ะ
ไม่กันบ้านเด็กสมัยนี้ยากเกินไป
จะถอดชมเป็นโซฟาไหมแล้วเดี๋ยวจะให้เหมียวหมี่ลองนั่งดูไหมเข้าไปนั่งในดูอ่ะลองถอดดูเลยครับโซฟาครับ
อ่ะได้อ่ะลอง
เอา
ทำไมคะ
ดาราสาวขึ้นไหมไปนั่งซะหน่อยไหมเข้าชุดเลยอ่ะ
อ่ะลองซิว่านั่งได้ไหมเดี๋ยวเราประคองข้างหลังเขาเริ่มนั่งได้แล้วนะคะแต่ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้หลังแข็งแรงมากเนี่ยเขาจะนั่ง
นางแบบสาวเอาเดี๋ยว
ว้า
เอานั่งดีๆค่ะโอเคครับเอานั่งเลย
นั่งค่ะเอามือยันเอามือยันยังไงคะ
มือยันไว้มือยันไว้มือยันไว้
เอามือยันมือยันไว้
เห็นไหมล่ะ
นอกจากเบบีนั่งได้แล้วแม่ก็นั่งได้ด้วย นี่เป็นมินิโซฟา100 กิโล
อ๋อ100 กิโลก็ต้องแม่กับลูกแหละ
แม่กับลูก
หรือไม่ก็พ่อกับลูก แต่ถ้าพ่อกับแม่เตียงหักไม่ได้ไม่ดีแม่กับลูกแล้วกัน
ใช้ได้จนโตเลยนะคะ อันนี้ก็คือเตียง Leander ที่มีที่บ้านเรา แต่ของบ้านเราเป็นสีขาวเขาก็มี2สี ไหนเรานั่งกับคุณแม่ไหม
นั่งกับคุณแม่ไหมอ่ะนั่งตักคุณแม่ นั่งตักกับคุณแม่ค่ะ
นี่ไงสองคน
นั่งตักกับคุณแม่ได้สองคนเลย
จึง
จึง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 อารมณ์ดีจังเลยอ่ะ โอเคโอเค สองคนพอดีเป๊ะเลย
คุณเคยไงที่บ้านมี
ที่บ้านมีเนาะ โอ้โห
คือเมื่อกี้เสียงดังอะไรคะ จะบอกว่าของหนูเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
แต่เดี๋ยวฟังก์ชันอันเนี้ยที่เรากำลังต่อเป็นโซฟาใหญ่อะ เดี๋ยวต้องรอหนูโตก่อนนะคะ
เนาะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ค่ะ
เนาะใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ไอ้มันจังเลยอ่ะ ว้าว
เฮ้
ยาฮู ว้าว มัน ยาฮิว จะไม่รักได้ยังไงโอ้ย โอ้ยหวานใจหวานเจี๊ยบ
ฉันทำมึงดิ
ทำให้จริงทำให้จริงอ่ะ โอ้ย ยาฮู ยาฮู ยิ้มทั้งวันยาฮู ยาฮ่าฮี
และอันนี้เป็นโซฟาใหญ่ละ
เห็นไหมล่ะนั่งได้เลยอันนี้เป็นร่างสุดท้ายของเตียงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ก็จะยาว150 เซนก็คือน้องเด็กโตสุดสามารถ
ครับ
150 เซน
อันนี้ work มากนะลองรับแบบได้ดีแล้วเราใช้จริงทุกวันอ่ะมันคุ้มไงก็คุ้มเพราะเป็นการลงทุนที่แบบระยะยาวเลยอ่ะเนาะจนลูกโตเลยอ่ะ work มาก
แม่เลือกแล้ว
คือดีที่สุด และนั่นคือสิ่งที่พ่อให้แม่เลือกและอย่างหนึ่งที่บ้านเราที่มีที่ไม่เคยขาดเลยนะเอาไว้ monitor baby ก็คือนี่เลยเนี่ยกล้องอยู่ข้างบนเนี่ย
ใช่ โอ้ทำไมครับอยากเดิน
อยากเดินเนี่ยไม่อยากอยู่กับที่อะค่ะ
อันนี้ก็คือกล้องวงจรปิดที่เราใช้ที่บ้านเหมือนกัน ก็คือติดอยู่เหนือเตียงของ baby เลยเพื่อ monitor baby เวลานอนซึ่งมันบันทึกได้หลายอย่างมาก
จริง
เดี๋ยวให้ช่วยอธิบายว่าอะไรบ้างเราติดตั้งแอปมาแล้ว
อย่างตัวกล้องแนนี้นะคะจะเป็น Baby Monitor ที่ช่วยวิเคราะห์การนอนของน้องค่ะเพื่อพัฒนาการนอนให้ดี
ครับ
ในแอปก็มีการตรวจจับการหายใจค่ะแต่ว่าตรวจการหายใจจะทำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะเมื่อใช้คู่กับชุดค่ะ
โอ้มีชุดด้วย
แต่เราไม่มีชุดเนาะ
มีอยู่ในกล่องอยู่แล้วค่ะจะเป็น
อันไหนคุณพ่อเป็นคนแกะ
ไม่ใช่ในกล่องมีสายรัดแต่เขาไม่ได้มีชุดเขามีสายรัดแบบนั้นให้ ใช่
โอเค
ก็จะตรวจจับกับตัวสี่เหลี่ยมตรงนี้ค่ะเพื่อวิเคราะห์การนอนของน้องค่ะตรวจจับการหายใจได้ค่ะ
ว้า
โอ้โห
แล้วก็สามารถเปิดไฟได้ค่ะ ตั้งเวลาได้ 15 นาที 30 นาที 60 นาทีค่ะสำหรับตอนกลางคืนเปลี่ยนผ้าอ้อมก็คือเปิดไฟได้ค่ะ
อืม
แล้วก็จะสามารถสื่อสารได้2ทิศทางค่ะ อย่างคุณแม่อยู่ข้างนอกก็คือเปิดสามารถสื่อสารกับน้องได้ค่ะ
คุยได้
ค่ะ แล้วก็มีตัว white noise ค่ะ ก็คือเป็นเสียงนก เสียงคลื่นค่ะ เป็นเหมือนเสียงกล่อมเด็ก
เขาชอบเสียงคลื่น
ใช่ ก็สามารถเปิดได้ค่ะ แล้วก็จะมีการแคปภาพหน้าจอได้ค่ะ แบบนี้ แล้วก็ถ้าในแอปอะค่ะ
ครับ
แพ็กเกจปกติค่ะ สามารถตรวจจับการหายใจได้เหมือนกันค่ะ มีการสื่อสารวิเคราะห์ข้อมูลปรับแสงได้ค่ะ แล้วก็ใช้เชื่อมต่อ1 Account ได้2เครื่องค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้าซื้อเป็นแพ็กเกจเพิ่มขึ้นมาค่ะ
อืม
เป็นรายปีค่ะ ก็จะสามารถดูย้อนหลังได้2วันค่ะ ถ้าในแพ็กเกจสูงสุดก็คือดูย้อนหลังได้ Unlimited เลยค่ะ
อ
สามารถเชื่อมต่อืได้สูงสุด50เครื่องค่ะใน1
ม
Account
โอ้โหดูกันทั้งตระกูลเลยอะ
ใช่
<laughs> ดูทั้งตระกูลหลานคนเดียวดูทั้ง
ดูกันเพลินเลยอะ
ค่ะ
ตระกูล
เออทั้งตระกูลไปเลยครบโดสก็เหมือนซื้อตัวพรีเมียมสูงสุดเข้าไปใช่ไหมฮะ
นี่แหละก็คือสรุปง่ายๆก็คือตรวจวัดการหายใจวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อพัฒนาการนอน
อืม
การนอนของเด็กสำคัญมากนะคะมันสัมพันธ์ต่อความสูงหรือการพัฒนาของสมองของร่างกายทุกอย่างนะการนอนสำคัญสุดๆปรับแสงให้ตามต้องการรวมถึงโหมดกลางคืนด้วยนะคะสื่อสารได้2ทิศทางที่บอกไปแล้วเนาะสามารถพูดคุยได้วัดอุณหภูมิและความชื้นของห้องมีเสียงกล่อมเด็กแล้วก็เสียงธรรมชาติ
ใช่
แล้วก็ในแอปค่ะเพิ่มเติมก็จะมีการวิเคราะห์การนอนค่ะอย่างสมมติว่าลูกนอนคืนนี้ได้ยาวนานที่สุดค่ะก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านแอปนี้ได้เลยค่ะ
นี่ก็คือวิเคราะห์ฟังก์ชันได้หมดเลย
ใช่ค่ะแล้วก็
เราไม่ต้องมานั่งจด
อืม
ใช่ค่ะจะมีการแจ้งเตือนได้หมดเลย
แม่จดไม่ไหวนะแม่จดหลายอย่างมากแล้ว
หรือว่ามีใครเข้ามาหาน้องก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านแอปค่ะ
อื
ค่ะ
มเยี่ยมเลย
ทุกวันนี้จดแค่คุณพ่อกลับบ้านกี่โมง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็หมดเวลาแล้วอันนี้ให้นานิดเขา มอนิเตอร์ของเบบี
กลับเร็วที่สุดรักลูกกลับมาหาลูกเร็วที่สุด
มี มอนิเตอร์สามีไหมคะกล้องมอนิเตอร์สามี
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่
แค่ส่งรูปลูกมาก็รีบกลับหัวหดก้นขวิดแล้ววิ่งกระจุยกระจายแล้ว
ไม่มีอะ baby เดี๋ยวเขาจะพัฒนาเนี่ยคุณแม่ส่งหาเขา
อืม
โอเคไหมคะ
อืม
โอเคไหมคะ
เมื่อเช้าถึงเช้าตึงเมื่อเช้าถึงเช้าตึ
โอเคไหมคะโอเคไหมคะ
ง
อย่างตัวที่บ้านจะเป็นตัว floor stand ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นตัว floor stand
แต่ถ้าอยากได้พกพาเพิ่มก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ Flex Stand ก็คือสามารถตั้งไว้ข้างนอกบ้านหรือว่าไปบ้านคุณปู่คุณย่าค่ะก็เอาตัวนี้
เอาอันนี้ใช้กับคุณพ่อได้สิถ้างั้น ก็เริ่มได้แล้ว
พกพาไปเลยใช่ไหมคะ
ทำไมชีวิตมันดูลำบากขึ้นเรื่อยๆเนาะ <laughs> ไม่ครับไม่ครับหมายว่ามันต้องไม่ใช่มันต้องไม่ใช่มันต้องลบ
เธอลำบากเหรอ เธอลำบากขึ้นเรื่อยๆเลยเหรอขึ้นเรื่อยๆเลยเหรอ
กวนภรรยาต้องซื้อของอะไรเต็มไปหมด
อ๋อ
เลยอ่ะมันดูสิ้นเปลือง
อ๋อ
ลงกับลูกก็พอค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะน่ากลัวมากเหมียวหมี่โดนทั้งคู่เนี่ย
โดนมอนิเตอร์ทั้งคู่
เออโดนทั้งพ่อทั้งลูกกันเนี่ย
อันนี้ก็เป็นตัวพกพาได้เลย
นะพกพาได้แต่ของเราใช้เป็นแบบ
อืม อืม
ตัวติดตั้ง
floor stand ใช
อืม่ อืม
เพราะว่า
อืม
จะได้แบบอยู่เหนือเตียงเขาตลอดเวลา
อืม ใช่ จริงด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 ิง <laughs> ชื่นใจจริงๆ
อันนี้คือรุ่นที่เราใช้อยู่แต่สีที่เราใช้เนี่ยเป็นสีครีม
ที่เราใช้อยู่ ใช
แต่เผื่อว่าแม่ๆคนไหนสนใจอ่ะเขามีทั้งหมด4สีอันนี้
่ มีเขียว indigo blue แล้วก็มีสี
blue
แล้วก็จะมีสีดำใช่
ดำเนาะ สี่สีทั้งหมด
มีดำมีครีมมีเขียวมีน้ำเงินเอาง่ายๆสีนี้ก็สวยเนาะ
รุ่นนี้เราใช้
ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น compact ค่ะ ก็คือเป็นตัวเดียวจบเลย เกิดค่ะถึง4 ขวบได้เลยค่ะ เหมือนตัวที่น้องใช้อยู่
ใช้ได้ถึง 4 ขวบใช่
สามารถปรับเอนนอน
ชอบที่มันเบาอะแหละอ่ะปรับให้ดูหน่อยค่ะ
นี่ไงนี่ไงปรับนอนได้เลยอ่ะ
นี่ แล้วก็ปึ้ ง นี่มีหลังคา
เอ๋ยเอ๋ย
ช่อง peekaboo ด้วยค่ะ เอาไว้ดู
พิกาบู
นี่มีช่อง peekaboo เอาไว้แบบถ้าเราปิดอันนี้แล้วเราก็ไม่ต้องแบบมาก้มแบบนี้เราก็ดูจากข้างบนได้เลย
แล้วก็ดูจากข้างบนเลย เนาะ
ก็จะเวลาไปท่องเที่ยวก็คือจะกันลมแรงๆได้ด้วยค่ะ
กันลมกันฝนกันแดด
เนาะ
หรือว่าเราจะปิดก็ได้ก็แบบนี้
เด็กหญิงอารมณ์ดี
นี่ปรับนอนได้เลยสบาย
คือจริงๆเขามีหลายรุ่นนะฮะแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนแล้วแต่สเปคการใช้งานเลยลองดูได้แต่อย่างเราสายท่องเที่ยวไงก็จะอันนี้แหละอีกไม่กี่เดือนก็พาซิ่งละ
ใช่อันนี้ ไม่ต้องโหลดเอาขึ้นเครื่องได้เลย มันสะดวก
มันง่าย มันง่ายมาก
ค่ะแล้วก็ตะกร้าด้านล่างก็จุของได้เยอะค่ะ8 กิโลแล้วก็ด้านบนค่ะ
ครับ โห8 กิโล
จุของเพิ่มได้อีกสำหรับคุณแม่ที่แบบสัมภาระเยอะก็3-5 กิโลได้ค่ะ
โอ้โห
อ๋อก็คือตรงนี้รองรับได้ 3-5 กิโลเวลาเราแขวนกระเป๋าแล้วก็ใส่เสียบของ
ใช่
ส่วนข้างล่าง
ได้8 กิโลค่ะ
8 กิโล โหก็เหมือนได้เด็กคนเลยนะ
ใช่
ก็เป็นรุ่นที่ตอบโจทย์ที่สุดค่ะพกพาของได้เยอะค่ะรองรับน้ำหนักได้เยอะค่ะ แล้วก็ใช้ได้ยาวนานที่สุดค่ะ
ครับ เยี่ยม
แล้วเราได้เลือกแล้วค่ะ
ถูกต้องรุ่นนี้เลย
รุ่นนี้เลย
คราวนี้ไปดูถังขยะเราใช้ประจำของเรากัน
ถังขยะอันเนี้ยแนะนำคุณแม่ทุกบ้านเพราะว่า มันเก็บกลิ่นดีมาก
จริง
และใช้ทุกวันวันละหลายๆๆๆๆๆครั้ง นี่อันนี้คือถังขยะที่เราใช้นะคะของ Snuggle อ่ะเดี๋ยวให้โชว์มันเป็น2ชั้น
เป็นสองชั้นค่ะ ก็คือตัวนี้จะเป็นการเก็บกลิ่นสองชั้นค่ะก็คือเปิดมาชั้นหนึ่งค่ะ
ครับ
ตัวนี้อันนี้ก็จะเปิดอีกอันหนึ่งเพื่อทิ้งทีนี้พวกเราจะทิ้งใช่ไหมคะ
เขาจะเปิด
เราอาจจะต้อง
ก็ตึ้งไปเลย
ใช่ค่ะหย่อนลงไปปุ๊บ
หย่อนลงไปเลย
มันก็จะปิดค่ะปิดเองแล้วก็จะเก็บกลิ่นด้วย
เนี่ยให้เทให้ดูปุ๊บเวลาทิ้งเราก็เทลงไปอย่างนี้มันจะลงอยู่ชั้นล่างชั้นนี้ก็คือปิดละดังนั้นกลิ่นก็จะอยู่ข้างในมันก็จะไม่ออกมา
แต่เพื่อความชัวร์ก็มีอีกหนึ่งชั้นชั้นบนสุดในการเก็บกลิ่นก็คือ
ปิดใช่
ปิดอีกทีใช
ปิดลงไป
ปิดอีกทีหนึ่งก็แค่กด
่
นี่
ลง
จะเปิดก็กดหนึ่งทีกึ๊ก
ขอเปิดให้ดูหน่อยค่ะ
เปิดให้ดูข้างใน
ได้
อันนี้ก็คือไซส์แบบ ใหญ่อะสามารถรองรับแพมเพิร์สได้แบบ
โอ้โห unlimited
<laughs> เยอะมากแล้วมันก็เก็บกลิ่นอยู่แล้วดังนั้นก็คือสบายใจ
ใช่ครับ
ได้เลย
นี่คือสิ่งที่เราใช้ทุกวันในห้อง
ก็เก็บ
ง่าย
โอ้ยสนุกใหญ่เลยเหรอเริ่มมีเสียงมาแล้ว
ค่ะใช่อันนี้ของหนูใช่ค่ะ
ของหนูค่ะของหนูค่ะ
ของหนูหมดเลยทุกอย่าง
ของลูกหมีน้อย
และใครนะคะที่บอกว่าหา อะไรคะ หาอะไรคะลูก
<laughs>
หัวเราะอะไรคะ ใครที่หาไม่ว่าจะเป็นเตียงที่เปลี่ยนผ้าอ้อม
ครับ
ถังขยะใส่แพมเพิร์สเนาะ รถเข็นนะคะ สามารถมาที่นี่ได้นะคะ The Little Store เราก็ได้หลายอย่างจากที่นี่และนอกจากที่เราโชว์ในคลิปนี้แล้ว
ใช่ จริงจริง
ก็ยังมีอีกมากมาย
เยอะแยะมากมายใช่
มาเลือกสรรตามคุณแม่ต้องการเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
สวรรค์ของเด็กน้อยและของคุณแม่ด้วยมาแล้วเพลินมา
ของปะปีด้วยช็อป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 
ก
happy มาก EP หน้า เราจะพาไปไหน
EP หน้าบอกไว้ก่อนเลย เพราะว่าเบบีอาจจะเริ่มหม่ำ
ได้ เริ่มกินข้าวแล้วอ่ะ
แล้วตอนนี้ 5 เดือนแล้วอีกเดือนนึงเนี่ย ก็คือ 6 เดือนก็คือจะเริ่มทานอาหารได้แล้ว ดังนั้นคุณพ่อเตรียมเงินยังคะ
พอมาก
อุปกรณ์การกินอาหารใน
พอมาก
EP หน้า
คุณพ่อเป็นสายกินอยู่แล้ว
จะเตรียมของสำหรับเด็กเริ่มกินข้าวเนี่ยมีอะไรบ้างใน
ใช่ครับ
EP หน้าเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
ถูกต้อง มาชมกันนะครับไปลูกไปบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
ฝากด้วยนะคะ มาวินวดีเบบีนะคะกดไลค์
บ๊ายบาย
กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ครับบ๊ายบายบ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วโอ้ยลูกรัก โอเค